กูจะไปจับสมเด็จพระนางกลิ่นสวรรค์มาถวายกับกษัตริย์ของข้า ที่นี้แหละก็จะปล่อยมึงไป มิฉะนั้นเนี่ยมึงจะตกตายที่ห้องใต้ดินนี้ เชื่อกูเถอะ ไอ้บัดซบ มึงฆ่ากูซะสิฆ่ากูสิ ไม่มีวันที่กูจะบอกมึงให้ทราบหรอก ที่กูไม่บอกก็เนื่องจากกูไม่รู้ ว่าสมเด็จพระนางกลิ่นสวรรค์อยู่ที่ไหน ถึงแม้กูรู้ว่าสมเด็จพระนางกลิ่นสวรรค์อยู่ที่นั้นอยู่ที่นี้แต่กูไม่บอก กูไม่ต้องการให้สมเด็จพระนางเจ้ากลิ่นสวรรค์มาอยู่ในอ้อมกอดของพวกสัตว์เดรัจฉาน อย่างกษัตริย์ของมึง ไอ้นันทยักษ์เนี่ยไม่มีวาสนาหรอก สมเด็จพระนางเจ้ากลิ่นสวรรค์นั่นคือดอกฟ้า ไอ้นันทยักษ์กษัตริย์ของมึงคือดอกดิน มันร่วมชมสมสู่กับเมียกูไม่ได้ เพราะมันวาสนาไม่ถึง มันจะเด็ดดอกฟ้ามาดมมันเด็ดไม่ได้ เนี่ยคนต่ำๆคนเลวๆอย่างไอ้กษัตริย์นันทยักษ์เนี่ย ไม่มีทางหรอก ที่นางกลิ่นสวรรค์เมียข้าจะยอมตัวยอมตนกับมัน มันเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์ ถ้ามึงดีจริง มึงไปบอกไอ้นันทยักษ์สิ บอกกูท้ารบกับมัน ให้มันออกมา และพาดาบมาคนสักสองเล่มมาแบ่งคนละเทศ เราสู้กันแบบลูกผู้ชายอกสามศอก ดูซิว่าใครมันจะไปและใครมันจะอยู่ แต่คุณนึกว่าถึงยังไงไอ้นันทยักษ์มันไม่สู้ มันเป็นหมารอบกัด ทำกับคนที่ไม่มีทางสู้กับมัน แต่ถ้าคนอื่นสู้กันด้วยแล้วก็ไม่มีทางหรอก เมินซะเถอะ ไปซะเถอะ ไปบอกมัน บอกกูคอยอยู่ตรงนี้ไอ้เปรตไพ่ กูจะขังให้มึงตายอยู่ที่นี้ ไม่มีทางพ้นไปได้หรอกโถ่เอ้ย บ้ากล้า ตาแข็งนักเนี่ย เลยบาโบพระราชานันทยะ เจ็บใจหนักมันไม่บอกสิ่งคอขาด ว่ากินสวรรค์จะอยู่ใด มีสาการ ไอ้ลาประมาณลั่นทดหมดกำลังใจ นันทยักษ์ทรงสาธุเหตุการณ์ จอมสิ่งขานทุกทีจะทนไว้ ตีออกจกลางอยู่ปลางชัยตั้งราชัยโรมคัน ประเทศมา แล้วกับสำนักพระโยคีจะมีตบะสละลากิเลสลง หมดสงสัย งบำเพ็ญฌานจริยาจะสิ้นอะไรอยู่โตไกลสารนา เข้ามาครอง บรรลุฌานญาณกล้ากับสมาบัติเรียกยกิเลสไล่ ไม่มัวมอง ส่วนทั้งตัวไฟในมนุษย์มันตามไม้ปองจำเป็นต้องจึงลีกไกล มาเสนไกล สิ่งสัตว์โลกมันลุ่มลุ่มคุณเออกะนาสงสารสิ่งต้องการไม่สิ้นสุด ลงจุดไหน ไอ้คำว่าพอนั้นไม่มีที่ผู้ใดจึงเกิดภัยพิบัติบุก ข้าวลูกหลาน ตัวเป้ตั้งปวงมันห่วงหากับสิ่งอามิตรโดยไม่คิดถึงคุณค่า จะโกยให้มางาซาด งมัชฌิมาปฏิปทาพระโพธิญาณโปรดประทานโอวาท วายฟังใจเราคิดหาเอ็ดแล้ว เมื่อเราสิตาง่ายจึงปกพ้นจึงลีกต้นภาวนา ดูป่าใหญ่ เราซื้อที่รักษาธรรมประจำใจเราอยู่ได้ด้วยปัญญา สบายดี นึกสงสารเอกองพระภูวนาถแก้วชูชาติ จะมาอยู่วัดพระฤาษี ทุกคำเช้าจะร้องไห้ไม่สมประดี เพราะตัวพอมีปกปิด ไว้ในใจ อันความลับต่างไล่เล่ก็ไม่บอกก็ใครจะรู้ ชวนกันสงสัย นิ่งเสียจะอย่าร้องนะลูกนะ อย่าร้อนใจ พอจะส่งไปพาราลงมาขัน เอาและแกสุชาติ และนายนุยหรือนายเถงทั้งสามคน เจ้านี้มาอาศัยอยู่ในวัดของพ่อเป็นเวลา20 ปีเต็ม จนกระทั่งเดี๋ยวนี้จะบรรลุนิติภาวะจะเป็นผู้ใหญ่ได้สมบูรณ์แบบแล้วจะรู้จักรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว จึงพอเรียกเจ้าทั้งสามคนให้ขึ้นมา เดี๋ยวพอที่เล่าความจริงให้ฟัง เพราะทุกวันทุกวันที่เจ้าเฝ้าแต่จะร้องไห้เจ้าคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ของเจ้า เจ้าอยากจะทราบนักหน้าว่าพ่อแม่ของเจ้านั้นเป็นใครและทำไมจะมาอยู่ที่นี่ ที่วัดนี้ ก็เนื่องจากที่พ่อไม่เล่าความจริงให้เจ้าฟังนั้นก็เพราะต้องการให้เจ้าได้ศึกษาวิชาความรู้หัตถบีตีตะบอง การใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ขับรักษาข้าศึกในตัวระภูมิรบ ถ้าพอเล่าความจริงให้เจ้าฟัง เจ้าหวนที่จะคิดถึงพ่อถึงแม่ของเจ้า ไม่มีเวลาที่จะได้ศึกษาวิชาความรู้ ตอนนี้เนื่องจากว่าเจ้านั้นพร้อมแล้วเจ้าเก่งแล้วเจ้ากล้าหาญแล้วจะมีความรู้ดีแล้ว พอจะเล่าให้ได้สักอย่างให้เจ้ารู้ แต่พอจะเปิดเผยความลับไป ตั้งได้เลยให้เจ้ารู้เวลานี้ เจ้าสุชาติ ครับขอบคุณครับพ่อ ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าแม่ ไม่เคยพบพ่อพบแม่ ผมพบแต่พระอัตฤาษีเท่านั้น ผมเกิดมาในวัดหรือยังไงก็ไม่ทราบ ผมเป็นห่วงครับอาจารย์ แต่ตอนนี้ผมศึกษาวิชาความรู้หัดกระบี่ตีกระบองการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์กับประหัตประหารข้าศึก ได้แล้ว และผมคงประพันธ์ศาสตราลองหนหายตัว ผมเก่งแล้ว ผมอยากให้อาจารย์เล่าให้ผมฟังว่าพ่อแม่ผมเป็นใคร ได้ แต่ก่อนที่จะรู้ประวัติของเจ้า จะรู้ประวัติของพ่อเสียก่อนนะดูนะแกฉุดฉาด แล้วเจ้าจะได้ ปลื้มใจ เอาแล้ว เจ้าคอยฟังผมจะเล่าให้ฟัง พอนี่คือนายพลนรสิงห์ลูกเออ นี่คือนายพลนรสิงห์นะนี่อีบอกไง สมัยที่ราชอาณาจักรสิงหราชอย่างเรื่องอำนาจ พอรับราชการทหารเป็นแม่ทัพใหญ่ เคยรบเคียงบ้าเคียงไล่กับพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณ โลกกำว่าชัยชนะได้อย่างข้าวสะอาดแต่ละประเทศติดโลกก้าวไปโจมตี ไม่ความว่าเราชนะสงคราม มามากต่อมากเลิกแหลก แต่มาบัดนี้จะต้องสูญเสียจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนั่นก็คือพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณ พระพายปัดให้ทราบทุ่นกระกรีกเมฆไปเสียลูก จนกระทั่งบัดตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งบัดนี้ ไม่รู้ว่าพระองค์ไปตกอยู่ที่ไหน เมื่อไม่มีจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินไอ้นันทยักษ์นั่นแหละลูกมันยกกำลังทหารหนึ่งซ้ำโลกทัพมาโจมตีแผ่นดินสิงหรา เราสู้ทหารทุกคนสู้ถวายชีวิตเอาเหลือถูกยศท่าแผ่นดินสนามรบ แต่ก็นามน้อยยอมจะแพ้ไฟ สู้ก็ไม่ได้ ผลที่สุดเราก็พ่ายแพ้สงคราม เมื่อแพ้สงครามแล้วก็ไม่ความว่าไอ้นันทยักษ์มันส่งข้าราชการคนสำคัญสำคัญกันมาบริหารประเทศ มันทำกับประชาชนชาวสิงหราเยียงฐาน พอทนความทารุณโหดร้ายก็มันไม่ได้ผมนี่มาบวชที่นี่ ตั้งแต่วันที่พอเริ่มบวชพอได้บนบานศาลเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลละลูกว่าขอให้พอได้รักษาทายาทของกษัตริย์สักพระองค์เถิด แต่ก็ได้ส่งความมุ่งมั่น พอดีวันนั้นพอหนังอยู่บนกุฏิ เกิดประพายจัดผัดแรงฟ้าทางหลันทางแหลมฝนก็ตกลมก็พัดใหญ่ ประพายพัดจะมาตกที่หน้ากุฏิ พอมองเห็นเป็นเด็กทารกตาดำๆพอยกขึ้นมาอุ้ม ตาก็ถกเอามองเห็นอักษรโซ่ติดหน้าติดอยู่ที่หน้าผากของเจ้า และอักษรแดงที่ฟ้าประหัตเบื้องฟ้าของเจ้า พอจึงนึกได้ทันทีอักษรโซ่คือไม้จึงเฉียบพระวงศ์ของกษัตริย์ หรือจะเป็นใครก็ไม่ทราบ อักษรแดงนี่คือไฟไม้ถึงว่าจะเป็นยอดนักรบที่งามว่านมือที่แดงคือไม้ถึงมือที่เปื้อนเลือด ตั้งแต่วันนั้นพอทนุถนอมพอเลี้ยงเจ้าไว้ จนกระทั่งจะเป็นนุ่มกัน และพระก็สั่งสอนวิชาให้ นี่พอเห็นว่าแก้วชูชาตินี่เก่งแล้วคงประพันธ์ซาตาก็ได้ลงงนง่ายตัวก็ได้ดำดินก็ได้ พอจึงเรียกเจ้ามานี่พอจะให้เจ้าแก้วชูชาติเดินทางไปราชอาณาจักรรุมคัน ไปช่วยคนคนหนึ่งเทนั้นถ้าอยากจับข้างยองใต้ดิน คนคนนั้นจะไม่ควรจะรู้จะคอยรู้ตัวเวลาจะไปช่วยแล้ว แต่ตอนนี้จะรู้ไม่ได้ถ้าจะรู้น้ำตาของแกจะต้องไหลออกมาจากบาตา แต่น้ำตาของลูกผู้ชายจะออกมาถูกยศจะต้องไม่มีค่าเพราะน้ำตามันช่วยอะไรไม่ได้ เพราะอะไรนี่ครับ เพราะเนื่องจาก คนคนนั้นแกนั้นถ้าอยากจับไปข้างยองใต้ดิน นั่นคือพ่อของเจ้าพ่อผมโทษจากพระอาจารย์จ๋า พระจ๋า กรุณา เล่าความจริงผมฟังหน่อยสิครับมันเป็นยังไง ในผมร้อนใจเรื่องมันเป็นยังไงไหนเล่าผมฟังหน่อยสิเล่าสิครับไอ้ไรหนัง ลงก้อนแต่ลูกไม่ต้องร้อน เจ้าคอยฟังให้ไม่ดี อย่ารีบด่วนอะไร ไปมาเกินไป พ่อผมเลยครับพ่อของเจ้าลูกคือพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณ ไอ้นั่นทยักจับทั้งเดียวตายนี่มันทรมาน ตั้งข้าวปลาให้มันแม่กิน เป็นเวลา20 ปีเลยลูกเออ มันแม่กินได้ แต่บุญที่นางทั้งสองคนนั่นคือนางมุลุดีกับนางศรีสุดา มันนึกสงสารพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณหลอกเอาข้าวไปให้ในเวลากลางคืน ข้าวที่มันพาไปให้ซกกับปลอกเสียเหลือเกินบางครั้งมันใส่ไปในมวยผม บางครั้งห่อผ้าขี้ริ้วไป บางครั้งก็ใส่ไปในรองเท้า น้ำนี่พาไปให้ พระเจ้ากรุงไกรสุวรรณทรงพระเสวยก็น้ำมันชุบผ้าขี้ริ้วในพระประวิตรในพระองค์ทรงพระเสวยเข้าไป แต่พระเจ้ากรุงไกรสุวรรณยศนักรบท่านทำได้ท่าน ทรงพระเสวยได้เพราะถือว่าอยู่อย่างให้ตายเสียก่อนเราจะได้แก้แค้น คือไม่ความว่าพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณในชายชาติทหารลูกแล้วสู้ถวายชีวิต ไอ้ดังทยักนั่นนะ ใช่ มันทำแบบนี้จริงๆนี่พ่อฮะมันทรมานแบบนี้นะเนี่ย แน่นอนลูกแกชูจัด เลยพระฟังซ่านปานซ้อนมาย้อนออก เมื่อลอยซักพงกระซัดหนึ่งบัดซี ไอ้ชาติเลวมันทำ ช้ำเต็มที่นี่วะ ได้รู้ดีกันเป็นไทยเป็นแน่นอนกูจะฆ่านันทยักษ์ ไอ้ชาติชั่วนี่นะ เจ้าจะทำอะไรนะเจ้าคิดเสียก่อน ใจยังจะต้องไปถึงราชอาณาจักรโรมันคัน ดูที่ว่านันทยักษ์มันทำยังไง เลยกูจะฆ่านันทยักษ์ไอ้ชาติชั่ว จะพาหัวกลับ มากรุงใหญ่ จะตัดคอหัวพามาลาชัย ไอ้คนไทยได้เห็นเป็นพยาน แม่เอ้ยจะเป็นพนันประชาชนชาวสิงคระปลื้มใจกันพอเจ้าประคุณอาจารย์ไม่เอาไก่ฝ่าผ้ามอง ท่านปิดมันเป็นเวลา20 ปีเต็มแต่ไม่ลาความจริงให้ฟังนี่ประชาชนต่างประเทศสิงคระนครเข้าใจว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราสิ้นพระชนชีไปแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่แม่เอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นไปให้ถึงราชอาณาจักรโรมันกันไปแล้วมัน ไว้นั่นทยักมันเก่งขนาดไหนมันทำไมมันทำกับโม่เราวันนี้ให้มันรู้เรื่องกันเนาะต้องไปแน่พี่น้อยไปแน่วันนี้จะไปแน่โอ้ยแม่เอ้ยอีกจ้ะ ถ้าพนันบุกนี่บุก ขอเลี้ยวใช้ชาติประชาชนชาวยักษ์ไม่ต้องว่ายักษ์ขอเลี้ยวนะไฟตาถุงเลยพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้ากรุงนันทยักษ์ จับไม่ได้แง่ไอ้จมโพให้มันโร่ที่ว่าโร่คนไทยเลือดไทยเพื่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อเกียรติของคนไทยทั้งประเทศให้มันโร่กันนี่เนาะฮะเดี๋ยวยึดนะพ่อ อีกจะพุทโธ การทำสงครามไม่ใช่ทำกับความโง่ ก็ทำกับความฉลาด แบบน้ำโลดใต้ทราย เมื่อในเทนพูดนั้นได้ แต่กระซ้ำคนแถวนี้ไปตายกันหรอก ไม่ใช่ไปสู้ อีไปสู้กับทหารไอ้นั่นแต่อยากทำประเทศได้หรือ ไปกันนั้น จะไปถกข้อเลี้ยวเด้ออีไปตาถุมเด้อ เมื่อคนเบื่อแต่ว่าแรงพนันนะ ไม่ใช่คนฉลาดนั่นคนโง่และคนบ้าคนบ้องแล้วก็นั่งซะนี่ เองขี้คลาดแต่บวช ไม่โชว์คนนะ โยมนี่มาบวชเป็นฤาษีแล้วก็ถือศีลไหว้พระสวดมนต์ ไม่พอหมดว่าไม่โซ่เลยพอพวกเราโซ่ก็มาห้ามพวกเรา แหวก ไม่ได้ไปกันวัด มันไม่โทษกันโยโมชูกับพระอาจารย์ จ้ะอาจารย์นั้นพูดถูก แต่จึงเป็นพรือมาหรือจะต้องไป นี่ให้มันรู้แดงรู้ข้ากันว่าไอ้นั่นขยักที่มันทำกับพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณเสด็จพ่อของ แกสุชาติ ว่ามันอีกการจานใจสักขนาดไหนให้มันรู้กันพวกเรา ไปแต่ไหนนุ่ยไหนเจ ให้มันรู้ที่ว่าลูกผู้ชายออกสามตัว เห็นมันจะสู้คนหรือไม่สู้ บัดนี้แต่แรงดอกไม่ใช่ ปัญญาไรไม่ใช่รู้ไร นี่แต่เป็นดอก แล้วก็นั่งกันนี่ โอ้รู้ที่นี่พอที่ ยังโกรธอยู่เลยกับกู ไม่ได้ไปกันวัด ไม่โต้กันโขนี้ เมื่อกี้มินกับปูน เนี่ยเรียกว่าชื่อเนี่ยไอ้เจงทำทีเดียว แต่อาจารย์ท่านโกรธแรง ป้าเจงไปบิณฑบาตแกเคบาตไอ้เจงหิวชัน แต่ปรากฏว่าได้ข้าว เต็มบาตเจ็ดเจ็ดแกลบ รูปวัดไอ้เจงก็ได้แกงเสียยันเจ็ดเจ็ด แต่พอพานึกมาพอมาถึงหน้าวัดไอ้เจงดุดว่าต่อลม เยื่อแกงบาหมดเหลือแต่น้ำ เอามาไหว้พระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ฉันไม่เลยเลย ทั้งที่ใจรู้แต่ใจไม่แรงจะคืนฉันสดต่อน้ำแกง จ้ะพุทโธ ถ้ามันบอกกูกงก็เคยว่าเลย นี่ธรรมดาฉันฟ้มลงคนลมนี่ฉันฟ้ม เยื่อแกงมันต้องไปล้างน้ำไปก่อน นี่น้ำแกงไม่บ้าจากเม็ดแต่ว่าเยื่อแกงบ้าจ้าแต่มันพันถือนี่กูสงสัยนี่ เยื่อแกงมันบ้าได้แต่น้ำแกงไม่บ้า ต้องใจมันเลยกับบ้าก่อน เยื่อแกงขี้กันดูน้ำแกงดูเลยมันชอบอยู่ในชั้น แต่คนเขาแรงกันเรามึงกินใช่มึงกินเนี่ยกูชิมดอก แต่ชิมหรือมดเสียชัน แกงไม่เหมือนมาละ แกงเขมังแกงส้มมังเป็ดไปว่านมังถอดไก่เป็ดมัง ผมกินซะแหละ กินซะแหละผมลืม <laughs> โอ้ฉันนำแกงมาว่าอยู่ที่สอดตาล่วม <laughs> ได้แรงออกโมโหอะไร ก็กูมันโชคกันแล้วปะนะ ไม่เข้ากันว่า เมเอ้ย ไปแต่ลูกอยากฟังเสียงคน จะไปทางนี้จะไปติดต่อกับนางมนุดีและนางศรีสุดา ให้นางมนุดีกับนางศรีสุดาเขียนแผนที่กับเจ้า หนึ่งคลังแสงสองคลังเสบียงสามคลังน้ำมันสี่โรงงานสร้างอาวุธ เมื่อจะได้สถานที่ทั้งสี่นี้แหละจะรีบกลับไปสู่ราชอาณาจักรสิงคลานคร และยกกำลังทหารสามเหล่าทัพไปโจมตีราชอาณาจักรโรมคัน จับไปนั่นทยักษ์ได้เลยพามา นางมนุดีกับนางศรีสุดานี่มันเลือดเนื้อเจอไข่ของคนไทย แต่ไปเกิดในเมืองโรมคัน มันเพราะอะไรนี่ครับอาจารย์ ในนางมนุดีกับนางศรีสุดามันเลือดเนื้อเชื้อไขของไทยแล้วไปเกิดในเมืองโรมคันได้ยังไงอ่ะ ได้หรือ เพราะเนื่องจากไอ้นันทยักษ์ มันขั้งโผจะวาย มันทุบมันตีลูกก็ก่อนที่มันขั้ง แต่มันสอบถามความจริง